ยิ่งใหญ่และหรูหราสมกับเป็นค่ำคืนแห่งเกียรติยศสำหรับงาน gala night รอบ final ของเวทีการประกวดผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วระดับจังหวัด Mrs. Thailand World Chonburi 2025 The Power of Empress Presented by Terry Boy Group กับคอนเซปต์ The Power of Empress สตรีผู้เปี่ยมด้วยพลังและจิตวิญญาณแห่งผู้นำ เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนและสร้างแรงบันดาลใจให้กับสตรีไทย ไปเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมานำโดย PD สาวสวยมากความสามารถ เจ้าของตำแหน่งรองอันดับ 3 Mrs. Thailand World 2024 และผู้บริหาร Terry Boy Group คุณวาทินีจิน โดยงานนี้ทาง PD แป้งยังได้จัดโชว์สุดเซอร์ไพรส์ด้วยการขึ้นร้องเต้นแบบจัดเต็ม เรียกเสียงกรี๊ดจากผู้เข้าร่วมงานได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
วันนี้รู้สึกโอ๊ยจริง ๆ ทุกคนขับเคี่ยวกันมากเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าวันนี้จริงๆอ่ะจะให้ใครคือยาก แต่ว่าในวันที่ห้องดำอะค่ะ ทุกคนน่ะนางงามทีมนี้ชลบุรีบอกได้เลยว่า มากกว่านางงามคือการได้มิตรภาพ เพราะทีมนี้เขารักกันมาก และทุกคนน่ะตอบเหมือนกันว่าไม่ว่าใครจะมงหนึ่งทุกคนจะช่วยเชียร์เพื่อน ส่งกองแม่กองใหญ่ค่ะ แล้วก็วันนี้ได้พี่ยุ้ยมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะยินดีกับพี่ยุ้ยแล้วก็เป็นตัวแทนของชลบุรีเข้ากองแม่ค่ะ
เห็นว่าที่ผ่านมาพี่แป้งเองก็เต็มที่กับการจัดเวทีในครั้งนี้เพราะว่ามีการไปทำกิจกรรมต่างๆอย่างที่เกาะล้านก็ไปทำมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เต็มที่มาก ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทางเมืองพัทยาแล้วก็อบจชลบุรีนะคะ ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ชี้แนะเอื้ออำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมของ Mrs. Thailand World ชลบุรี ซึ่งปีนี้จัดเป็นปีแรกแล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมาก รู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะที่6ถึงเกือบครึ่งปีที่ผ่านมาในการจัดกิจกรรมแล้วก็ดำเนินเวทีมา รู้สึกวันนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งค่ะ
มาถึงณตอนนี้อยากขอบคุณสปอนเซอร์หรืออยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะที่บอกว่าวันนี้เราจัดได้สำเร็จแล้วเป็นครั้งแรกด้วย
จริงๆ วันนี้อยากจะขอบคุณทุกๆ ฝ่ายค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆ ท่านนะคะ การจะมาเป็นวันนี้ได้ไม่ใช่แป้งคนเดียวแน่นอนค่ะ จะต้องมีทุกคนคือจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่ทำให้เราภาพของเราวันนี้ แล้วก็ Mrs. Thailand World ชลบุรีวันนี้ประสบความสำเร็จค่ะ
ทีนี้มาถึงสำหรับผู้ชนะบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจ ถึงจะเป็นน้องคนอื่นหรือไม่ใช่พี่เองก็ตามนะคะ ทุกคนรักกันคือที่หนึ่งทุกคนคือที่หนึ่งของชลบุรีค่ะชลบุรียืนหนึ่งทุกคน
ถามความรู้สึกสักนิดนึงค่ะมันเป็นคำถามแบบ basic ของนางงามเลยตอนจับมือ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่คะว่าแบบจะเป็นเราไหมหรือว่าจะเป็นน้องหรือยังไงเอ่ย
ตอนนั้นก็คือเป็นน้องก็ได้หรือเป็นเราก็ได้ ยินดีด้วยหมดเลย เพราะว่าเราบอกกันแล้วว่าใครจะไปต่อเราคือกองเชียร์ที่ตามจะไปเชียร์กันทุกคน ใช่ค่ะ
แล้วพอผลมันประกาศออกมาเป็นเราความรู้สึกณตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกโล่งนะคะ ดีใจแล้วก็รู้สึกโล่ง ค่ะ
และสำหรับที่สองนะคะตอนจับมือเป็นไงบ้าง
อ๋อตามที่คาดค่ะ ก็ลุ้นให้เป็นพี่ค่ะ
<laughs>
<laughs>
คิดว่าเป็นเรา
ไม่ค่ะ เพราะว่าพี่เขาคุณสมบัติพร้อมมาก
ก็ถือว่าวันนี้เราทำผลงานที่คือพอใจแล้วใช่ไหมสำหรับ
ใช่ค่ะ เกินคาดด้วย
เกินคาด
เพราะทุกคนสามารถจะได้ ตำแหน่งที่แบบ สมคุณค่าค่ะ
ต่อไปเป็นไงบ้างคะสำหรับพอใจกับตำแหน่งวันนี้ที่เราได้
ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากนะคะ ถึงแม้จะได้ตำแหน่งคลาสสิกนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่เราภาคภูมิใจ ถือว่าเราพัฒนาตัวเองเต็มที่แล้วเรามาอยู่จุดนี้แล้ว ถือว่าเราเก่งมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับการประกวดครั้งนี้มันให้อะไรเรายังไงบ้าง
การประกวดครั้งนี้ก็ทำให้เราได้โชว์ศักยภาพความสามารถของเรา และเราเป็นตัวอย่างให้กับผู้หญิงอีกหลาย ๆ คนนะคะ ให้ลุกขึ้นสู้เพื่อกล้าที่จะฝันกล้าที่จะลุกขึ้นสู้ค่ะ แล้วก็อยากเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อยากเป็น ส่งต่อความมั่นใจให้กับผู้หญิงอีกหลาย ๆ คนนะคะที่เขายังเหนื่อยหรือท้ออยู่อะค่ะ ก็อยากให้เขากล้านะคะขอบคุณ
ค่ะ ก็ดีใจนะคะ เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ตำแหน่งนี้มา ก็เป็นพลังให้ผู้หญิง รุ่นใหม่ที่จะเข้ามาในเวทีนี้ค่ะ ขอให้เข้ามาค่ะ
ถือว่าพอใจกับผลงานของตัวเองเนาะ
ค่ะ พอใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปค่ะ
ในอาจจะมีความรู้สึกไม่เหมือนการประกวดนางงามทั่วไปนะคะ อยู่ในกองเนี้ยสิ่งที่ในรู้สึกที่สุดคือมีความสุขจริงๆค่ะ แค่นั้นเลย
แล้วสำหรับผลงานของเราล่ะคะถ้าวันนี้ถ้าเกิดว่าให้เราประเมินตัวเอง เราคิดว่าเราให้คะแนนเราเท่าไหร่ยังไงบ้าง
นายว่า ไม่มีคะแนนสำหรับตัวเองหรือว่าใครก็ตาม เพราะว่าทุกคนทำเต็มที่ในแบบฉบับของตัวเองได้มากที่สุดค่ะ
พี่แป้งค่ะทีนี้หลังจากนี้เราจะต้องมีการ train หรือการแบบอะไรยังไงสำหรับผู้ชนะบ้าง
มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราก็จะต้องมีการเตรียมตัว แล้วก็มงหนึ่งเขาก็ได้ในส่วนของโรงพยาบาลลูฟที่เกาหลีนะคะ ที่จะต้องไปทำสวยเพิ่ม ซึ่งตรงนี้สปอนเซอร์ใจดีของเราก็ให้เรามา แล้วก็มีภารกิจของหนึ่งโนแอลด้วยเช่นกัน จะบอกเลยว่าความงามครบแน่นของสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็ทางพี่ยุ้ยเองเขามี mindset แล้วก็ทัศนคติที่เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการบ้านต่อว่าเราจะส่งต่อศักยภาพตรงนี้เขายังไง และไปโชว์กับกองแม่ยังไงบ้างค่ะ
สำหรับพี่เอเรารู้สึกว่าเรายังจะต้องมีปรับหรือว่าต้องเพิ่มตรงไหนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ยังต้องมีปรับอีกเยอะค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ลงประกวดนะคะ ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องฝึก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะการเดินหรืออะไรอีกหลายอย่างเลยค่ะที่ต้องฝึกค่ะ
คาดหวังขนาดไหนคะในเวทีใหญ่ในการที่ต้องไปสู้
ไม่กลัวนะ
ไม่ได้กลัวค่ะ สู้เพื่อชลบุรีค่ะ
นี่
เพราะทุกคนฝากความหวังที่ยุ้ยแล้ว
PD
ชลบุรียืนหนึ่งค่ะ
แล้ว PD จะบอกว่าทุกคนน่ะ จะมาพูดกับ PD ไว้ว่าจะทำให้ PD ภูมิใจ ไม่ได้คนใดคนหนึ่งเป็นทีมที่รักกันมากจริง ๆ แล้วเขาบอกว่าเราได้ยินแบบนี้แล้วเราใจฟูมากค่ะเขาบอกว่า PD จะไม่ผิดหวังกับวันนี้แล้วเรารู้สึกว่าภูมิใจที่แบบเราได้ทีมนี้มาค่ะ
ค่ะฝากขอกำลังใจแฟนๆหน่อยค่ะคุณผู้ชมหน่อย
ก็ยังไงฝากกดติดตามยุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจยุ้ยด้วยค่ะ ถึงว่าจะตัวเล็กนะคะ จะบอกเลยว่ายุ้ยไม่เล็กอย่างที่คิดนะคะ